สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ EP นี้นะคะ กับช่องควายงามฟาร์มอ้นใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยว EP นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหาที่เกี่ยวกับน้องวัวน้องควายที่เรามักจะเจอเนาะสำหรับคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับสะดืออักเสบนะคะ ของน้องวัวน้องควายนั่นเองนะคะ น้องวัวตัวนี้นะคะ คลอดออกมาได้แค่2วันนะคะ สะดือก็หลุดแล้ว บังเอิญว่าสะดือหลุดเร็วเกินไปทำให้ขั้วของสะดือนะหลุดปุ๊บมันยังไม่แห้งดีเนาะแม่เขาเลียเข้าไปเรื่อยๆเลียเข้าไปเรื่อยๆแผลก็เริ่มกว้างออกนะคะ พอแผลเริ่มกว้างออก ก็จะติดเชื้อนะคะ พอติดเชื้อน้องก็จะเป็นแผล แบบนี้นะคะ นี่คือ สะดือน้องอักเสบนะคะ นี้เราจะพาไปดูกันว่าเราจะรักษายังไงบ้างนะคะ ใช้อะไรในการรักษาน้องนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยค่ะ
มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมี น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือทำแผลนะคะ เป็นน้ำมันสไลด์เอริเกต อันนี้โพวิดีนนะคะ หรือว่าเบตาดีนนั่นเองนะคะ แล้วก็ผ้าก๊อซค่ะ ผ้าก๊อซไว้เช็ดแผลเนาะ แล้วก็สำลีก้านค่ะ หรือไม้พันสำลีของเรานี่เองนะคะ ใช้ไม้พันสำลีในการทำแผลนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือยาสีม่วงนะคะ หรือว่าเจนเชียนไวโอเลตนั่นเองนะคะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะมีถุงมือค่ะสำคัญมากนะคะ ถุงมือ สำหรับทำแผลน้องนะคะ เราจะไม่จับแผลน้องโดยตรงเนาะ ลักษณะแผลนะคะ มาดูแผลกันว่าแผลของน้องเป็นยังไง นี่คือสะดืออักเสบนะคะ เห็นไหมคะ มีแมลงวันตอมด้วยนะคะ บางตัวก็จะมีหนอนชอนไชนะคะ เราต้องหมั่นดู เพราะว่า ข้างในอาจจะเป็นโพรงก็ได้นะคะ
เอาน้ำเกลือใส่ผ้าก๊อซก็ได้นะคะเอาน้ำออกนิดนึงเนาะ เช็ดนะคะ เช็ดสะดือน้องนะ มาใช้สำลีก้านด้วยนะคะ คว้านเลยนะคะ ไม่ต้องกลัว เนี่ยเห็นไหมคะ จะมีก้อนหนองอยู่ข้างใน ก้อนหนองที่เราเห็นแข็งๆเนี่ยค่ะ คว้านออกมาเลย เช็ดจนรู้สึกว่า แผลน้องเป็นแผลสดนะคะ มีเลือดสดๆออกมาอย่างนี้นะคะ ถือว่าโอเคเนี่ย จนกว่าสีเหลืองๆจะหายไปนะคะ เราถึง ทำการล้างแผลข้างในต่ออีกเนาะ ถ้าเราสะดวกใช้เป็นไซลิงก็ได้นะคะ ฉีดพ่นเข้าไปตรงแผลถ้าเกิดแผลเป็นโพรงนะคะ ฉีดพ่นเข้าไปล้างออกมาเลยนะ แต่ตรงนี้แผลน้องจะไม่เป็นโพรงมากนะคะ เราก็เลยใช้เฉพาะน้ำเกลือเช็ดรอบๆนะคะ น้องก็จะแสบนิดนึงนะคะ แต่เราก็ต้องใจแข็งทำนะคะ ไม่งั้นน้องจะไม่หายเนาะ
หลังจากที่เราคว้านเอาก้อนหนองนะคะ เอาน้ำหนอง เอาเศษสีเหลืองๆนะคะ เนื้อตายอะไรออกเรียบร้อย แผลก็จะแดงประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีโพรงนิดนึงเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ยาป้ายบริเวณนี้นะคะ เพื่อ ให้แผลของน้อง หายเร็วๆนะคะ
เนี่ยเราก็จะใช้โพวิดีนนะคะทีนี้ ตัวโพวิดีนนะคะ จะเป็นตัวที่สามารถช่วยในการกัดเนื้อเยื่อที่เป็นเนื้อตายนะคะ พวกหนองพวกอะไรให้น้องด้วยนะคะ จากแผลเหลืองๆนะคะ แผลน้องก็จะ เป็นแผลที่สดมีเลือดมาเลี้ยงแผลนะคะ จะทำให้ไม่เป็นเนื้อตายเนาะ จะกัดเนื้อตายในส่วนนั้นออกไปนะคะ ป้ายเข้าไปเลย นี่น้องอายุยังน้อยก็เลย control ง่ายหน่อยนะคะทำคนเดียวก็ได้แต่ถ้าน้องโตจริงๆนะคะ เราจะต้องใช้หลายคนนะคะ ใช้หลายคนช่วยกันจับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะป้ายด้วย เจนเชียนไวโอเลตนะคะ เจนเชียนไวโอเลตรอบๆแผลนะคะ เพื่อไม่ให้ แมลงวันมาตอมเนาะ ถ้าแมลงวันตอมนะ บางตัวก็จะชอนไชเข้าไปอยู่ในแผลนะคะ ก็จะเป็นหนอนนะคะ มีหนองแล้วก็เป็นหนอนด้วย หนอนก็จะเข้าไปข้างในนะคะ พอเข้าไปข้างใน เขาก็จะกัดเนื้อเยื่อไปเรื่อยๆทำให้อักเสบต่อเนื่องนะคะ เราต้องป้องกันไว้ด้วยการใช้ เจนเชียนไวโอเลตด้วยนะคะ หลังจากที่เราทำแผลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ป้ายด้วย ยาสีม่วงนะคะ เจนเชียนไวโอเลตไว้อย่างนี้เนาะ เพื่อป้องกันแมลงวันนะคะ เพราะว่าแผลเป็นโพรงอย่างนี้แมลงวันชอบมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การ ขั้นตอนการทำแผลให้น้องเนาะ ต่อไปเราก็จะมาดูเช้าดูเย็นนะคะ ว่ามีความผิดปกติอะไรไหม เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แผลน้องดีขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันแผลน้องก็จะหายเนาะ
ผ่านไป1สัปดาห์นะคะ มาดูกัน นี่แผลน้องหายแล้วนะคะ แต่ว่าที่เห็นดำๆอยู่นี่นะคะ ไม่ใช่แผลนะคะ แต่เป็นสีของยานะคะ ที่เราใช้ป้ายแผลน้องนั่นเองนะคะ น้องไม่เจ็บแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ การทำความสะอาดสะดือให้กับน้องวัวที่น้องมีสะดืออักเสบนะคะ ซึ่งปัญหาสะดืออักเสบนะคะ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่จะต้องเจอนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าเราปล่อยไว้นะคะ จากปัญหาเล็กๆน้อยๆก็จะลุกลามเป็นปัญหาใหญ่นะคะ น้องอาจจะตายได้เหมือนกันถ้าติดเชื้อเข้าไปในร่างกายนะคะ ติดเชื้อเข้ากระแสเลือดเนาะคล้ายๆกับคนค่ะ เราต้องดูแลน้อง เพราะว่าน้องจะดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ ซึ่งแม่ของเขาก็จะเลียบ่อยนะคะ เราต้องหมั่นมาดู เราต้องหมั่นทำแผลให้น้องเนาะเพื่อไม่ให้น้องติดเชื้อนะคะ จากที่ได้ทำให้ดูแล้วในคลิปนะคะ ถ้าเราทำอย่างนี้ผ่านไปสักพัก สะดือน้องก็จะเริ่มแห้ง ก็จะเริ่มหายนะคะ โอเคนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรอยากสอบถามนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าจะโทรสอบถามหรือแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ ผ่านช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้นะคะ ยินดีตอบให้ทุกคอมเมนต์ ยินดีตอบให้ทุกคำถามเหมือนเดิมนะคะ แวะเข้ามาทักทายกันค่ะ แวะเข้ามาพูดคุยกันเนาะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกนะคะ เพียงแต่สิ่งไหนที่เรารู้ สิ่งไหนที่เราไม่รู้ สามารถเอามาเฉลี่ยมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ เราจะเอาเรื่องราวอะไรมาให้ได้ชม รอติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ